สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับโดยผมนายเพชรวันครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา ยกยอยกสะดุ้งครับ ไปครับพี่น้องครับไปลุ้นไปเชียร์ไปชมกันได้เลยครับ เยี่ยมครับไปครับพี่น้อง มามาลุ้นกันครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันครับ เป็นไงครับเป็นยังไงครับเป็นจังไดเป็นจังไดครับพี่น้องโอ้ย ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ สามตัวแหกหมานะครับพี่น้อง โอ้ยเกาะแล้ว มาครับพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ลุ้นกันต่อไปเรื่อยครับ เอ้าเอ้า นั่นหนึ่งตัวครับพี่น้อง หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว ปลาขาวครับ ขาวตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งมา มาลุ้นเบิ่งมา มาลุ้นเบิ่งมา มามาลุ้นเบิ่งมา นี่กระปูมาแล้วพี่น้อง กระปูมาแล้วครับ ปูตัวใหญ่มากครับ ปูปูปู มาครับพี่น้องลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ นี่บอกเอ้าดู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  ดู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 พี่น้อง สองตัวครับสองตัว เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ มา สองตัวแล้วครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องครับลุ้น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  ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับดึงดึงบ่ครับ นั่นดี นั่นดีนั่นดีนั่นดี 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 อืม อืมอืมมาพี่น้องมาลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ มีบ่ครับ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 โอ้ย นะครับพี่น้อง ปลายังวะนี่วะลูกไปอีกำบ่วะ อือเห็นบ่ครับ เอาถ้วยกันครับพี่น้อง โอ้มีแต่ลูกปลาทั้งนั้นเลย มึงครับพี่น้อง ลูกปลาล้วนๆครับมึงเนี่ยปะ ลูกปลาล้วนๆเลยครับ เอาไปปล่อยสระพี่น้องเอ้ย ปล่อยสระนะครับ มาพี่น้องมาลุ้นกันครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ นี่มมีก็ได้ครับพี่น้อง ดี ลูกปลาสองสามตัว โอ้มีแต่ลูกปลา ลูกปลาขาวทั้งนั้นเลย ดูพี่น้องมีแต่ลูกปลาครับลูกปลาขาวครับมึงดู
ตายแล้วเนาะเขาก็เพราะว่าของตายเขารักเขาก็เฝ้า
มันมานั่งเฝ้าเลยเดี๋ยวบักหลัก
ปลาเก้งปลานั่น
ปากกา
ปากกา
กุ้งก็ถือ
โอ้ถือซ้ำนี่บ่ได้กินง่ายครับกุ้ง ต้องถือเทื่อละถ้วย
ว่าถือหลายกว่าบ่
<laughs> ถือเทื่อละถ้วยละถ้วยผมมายังสิ พอกิน
โอ้ย จักเว้าหยัง จันเว้าหยัง
กอไก่กุ้ง
ปลาที่สาอีกปีน ปลาที่ใส่ทีอีแม่อีกปี
กุ้งครับพี่น้องกุ้งกุ้ง สองตัว กุ้งครับพี่น้องกุ้งกุ้ง กุ้งครับพี่น้องกุ้งกุ้ง กุ้ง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  อุ้ยอ่าผมเคย กุ้งกุ้งกุ้ง ลุ้นกันครับพี่น้อง กุ้งครับกุ้งครับกุ้งครับพี่น้องกุ้ง มาลุ้นกุ้งกันครับพี่น้อง โอ้โห กุ้งครับพี่น้องกุ้งกุ้ง กุ้งครับกุ้ง กุ้งครับกุ้งพี่น้องกุ้งกุ้ง มาครับพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น ลุ้นกุ้งลุ้นกุ้ง <laughs> ปลาบ่ได้ก็ลุ้นกุ้งแล้วบัดนี้ <laughs> บัดปลาน้อยมาบัดนี้ โอ้ย มา มาก็เอาเบิดคือเก่าหั่นละ เอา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 
ขอลงบัตรคอเด้อ
นั่นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาครับเบิ่งเอาครับ ทั้งกุ้งทั้งปลามาน้ำกันครับพี่น้องเมื่อหมกอย่างเดียวเฮา
ที่หก
หมกใส่กันเลยทั้งกุ้งทั้งปลาหมกใส่กันอย่างเดียว มาพี่น้องมาลุ้นกันคือเก่า อ้าว ปลาก็เริ่มมาแล้วครับปลาก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งแล้วครับ
เอาจมไป
มาน้ำกันนะครับพี่น้อง นั่น นั่นครับพี่น้อง
มาทำแม่มาผียามัน
ได้ปลาซิวเมื่อหมกแล้วครับ กุ้งครับ กุ้งครับพี่น้องกุ้ง
ไอ้บอรถมา
รุ่น ได้ก็ได้ช่วงนี้แหละบ่ได้แล้วก็แล้วละบัดนี้ นั่น มีบ่ครับมีบ่ครับ มีกุ้งบ่ครับมีกุ้งบ่ครับ ก็ถืออยู่ได้ละครับถืออยู่ได้ละครับกุ้งครับ ถืออยู่ได้ละครับพี่น้องกุ้งครับ กุ้งครับพี่น้องครับกุ้งครับ มาครับมาลุ้นกันเหมือนเดิมครับ มีหยังบอกครับพี่น้อง โอ้ สั้นลงมาเบิ่งครับพี่น้องครับ สั้นลงมาครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับเห็นกุ้งบ่ครับ โอ้ยเหี่ยบ่แล้วโอ้ยเหี่ยบ่แล้ว โอ้ยเหลือสามตัวครับพี่น้อง เหี่ยเบิด เหี่ยเบิดเหี่ยเบิด มาครับพี่น้องมาลุ้นกุ้งกันมาลุ้นกุ้ง ตึกป่าบ่ได้ตึกกุ้งบัดนี้ อืม เห็นบ่ครับพี่น้องถืออยู่ได้ละหันดิ บาละสิบกว่าตัวพุ่นเด้อ โอ้พุ่นนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า เนี่ยครับพี่น้อง กุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งครับกุ้งกุ้ง
อีปิงลอยไปท่อแล้วเด้อแม่
ลุ่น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  หันดีหันดีมันก็ถืออยู่ บาทละสี่ห้าตัวอยู่
ได้อยู่บ่แม่
บาทละสี่ห้าตัวอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยกล้องก็ เต้นดึงๆอยู่บัดนี้กล้องเพิ่นก็ได้ ทำแล้วเฮ้ยอิหยังบ้อนในกระดุมบานนี่ยก ยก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 อิหยังอิหยังอิหยัง โอ้โห ถือกอยู่ได้ครับพี่น้อง ถือกอยู่ได้ครับพี่น้อง เห็นกุ้งบ่ครับพี่น้องครับเห็นกุ้งบ่ครับ โอ้ยเฮียเบิดแล้วครับคาติกอ่างกล้องเฮียเบิดแล้ว เฮียเบิดแล้วเฮียเบิดแล้ว เฮียเบิดแล้วครับกุ้งใสๆตัวงามๆครับ รุ่นรุ่นรุ่น ยกยกยกรุ่นรุ่นรุ่น มาสั่นลงมาเบิงบัดนี้สั่นลงมาเบิง โอ้โหสั่นลงมาเบิงครับพี่น้องกุ้งครับกุ้งกุ้ง มืออื่นลงเฟซไปนี่ มืออื่นเต็มเพือก
ไปยุ่งไหนบอก
ปลามันสวบกิน รุ่นครับพี่น้องครับ คำค่อยลงแล้วครับ อ้าวใครคือตัวล่ะ ปลาอันนั้นอยู่ครับโอ้โหโอ้โห เบิ่งออกครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับเห็นกุ้งบ่ครับเห็นกุ้งบ่ครับ เห็นกุ้งบ่ครับ
อุ้ยเชื่อ
เห็นกุ้งบ่ครับเพื่อสิเอาได้ รอดลงไปเบิดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งออกครับพี่น้องครับ กุ้ง
บอกคุณน่ะสั้นดื้อๆนี่จะกุ้งตัวแม่หยังอีหยังคือถิ่มลง ปิง โอ้ยก็เลยบ่ได้
ปิงมาบ่เอาไหมเอาตาไหม ลองมาลุ้นกันเก่าครับ เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ โอ้ยถือขนาดเลยตาบาทนี่ อือ เห็นบ่ครับพี่น้อง หลุดลงเบิดแล้วลอดลงเบิดแล้ว ลอดลงเบิดแล้วครับ มันอยู่ไกลอยู่ดอก
โอ้ยตั้งไก่นี่กระโดด
เอ้ามึงเนี่ยผู้ดอกโอ้ย โอ้ยสั่นลงมาเบิ่งดู
อืมได้สองตัว
อืม รอดรอดซะเนาะ รอดซะเนาะพี่น้อง เบิ่งออกครับกุ้งล้วนๆครับกุ้งล้วนๆ อุ้ยเตี้ยน กุ้งล้วนๆครับพี่น้อง เอาลุ้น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  ยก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  ยกยกยกโอ้ทั้งกุ้งทั้งปลามานำกันมึงบาทนี่ คักบ่บาทนี่ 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 พูดนะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่าเงาพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลามานำกัน มาโยกมาดิ ไว้โดนไล่กุ้งซื้อดอก กุ้งซื้อดอกเดี๋ยวมันก็มา โอ้ยโชยโชยโชย มาหลายเยอะมากพี่น้อง ถือขนาดครับพี่น้องครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับถือขนาดครับโอ้ยเต้นไปแล้ว น้องครับกลับมาเบิ่งผลงานกันครับ โอ้นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับ กุ้งกับปลาครับพี่น้อง กุ้งกับปลาครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยอืมนี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับ บ่ได้หลายปานใดครับแต่ กุ้งก็ได้ตำหนึ่งอยู่ครับพี่น้องครับ ไปครับถึงเวลากลับบ้านของเฮาแล้วครับพี่น้อง กลับบ้านกันครับ ครับพี่น้องครับช่องอีสานพาไปเบิ้งครับผมก็ขอฝากนะครับพี่น้อง ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับพี่น้องใต้คลิปที่ผมเฮ็ดอยู่นี่นะครับตัวหนังสือสีแดงๆครับคำว่าติดตามครับพี่น้องครับ กดปิ้งทีนึงก็เป็นการติดตามแล้วครับแล้วก็กดกระดิ่งอีกรอบนึงครับและพี่น้องสิบ่พลาดคลิปต่างๆที่ผมเฮ็ดในช่องนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับช่องอีสานพาไปเบิ้งครับมื้อนี้ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงตัวนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปคอนเดอร์ครับ